คบกันนานแค่ไหนครับถึงคิดถึงเรื่องแต่งงาน
3 ปีครับ 2-3 ปีก็คิดเลยครับที่คิดว่าต้องแต่งงานเพราะว่า อยากทำให้มันเป็นทางการ ต้นนี้ครับ
เป็นความตั้งใจของคนทั้งคู่ที่คิดว่าเราน่าจะเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยกันก่อนแต่งงาน
ทั้งสองคนตัดสินใจอยู่ก่อนแต่ง
ไม่ได้ตัดสินใจเลยครับมันก็เหมือนเป็น
มันเป็นไป
ไปตาม
ธรรมชาติ
เราอยากอยู่ด้วยกันนะครับ เราก็อยู่ด้วยกัน คือ มันเหมือนว่าเรามีเวลาเรียนรู้ด้วยกันเท่าไหร่เราจะเรียนรู้เท่าที่เราจะทำได้
ค่ะ
มันก็ทำให้เห็นข้อเสียซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่
เช่นอะไรบ้างคะ
ใช่
ถ้าเตย
ไปเลยใส่ไปเลยเตย ใส่ไปเลย เต็มที่
ก็แบบ
พูดไปเลย
มันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ ติดเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเวลาของเตยกับของพี่ปั๊บจะค่อนข้างสวนกันสมมติว่าเราถ่ายละครแน่นอนมันต้องแบบตี 5ถึง4 ทุ่มแต่เวลาของพี่ปั๊บก็จะเป็น2 ทุ่มออกไปทำงานกลับบ้านตี 3ตี 2อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราพักผ่อนเงี้ยเขาก็จะแบบ กดเกมอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์มันเลยทำให้แบบโอ๊ยมันเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่สำหรับเตยเพราะเราต้องพักผ่อนต้องนอนพี่ปั๊บไม่ได้แล้วนะเตยขอนอนเตยขอร้องหยุดเล่นเกมสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ผมเถียงใจขาดเลยนะครับ
ค่ะ
เตยรู้ไหมว่าเกมมันคือความสุขเล็กๆน้อยๆชีวิตของเรา เตยรู้ไหมว่าเรา
เรื่องใหญ่
มันแบบ ผมก็เล่นใหญ่เหมือนกันแหละครับ
เอาแล้วทำไมไม่ไปเล่นห้องนู้น
เราชอบอยู่ด้วยกัน
ก็ฉันอยากอยู่กับเธอและเกมด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
จริงนะครับมันคือแค่นี้ครับ
คืออยากอยู่ใกล้ๆแต่ว่าฉันก็จะเล่นเกม
ใช่ครับ
อีกฝั่งก็อยากอยู่ใกล้ๆแต่ไม่อยากให้เธอเล่นเกม
ใช่ครับ
เพราะแสงมันเข้าเสียงมันดังบางทีก็นอนไม่หลับเป็นปะคะ
ใช่ครับ
เขาเปิดเสียงมาเวลาเขาเล่นเกม
ผมใส่หูฟังเลยครับ
แต่มันจะมีเสียงกดไงคะแก๊ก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 อย่างเงี้ยแล้วแบบ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ต้องแบบปลุกขึ้นมาคุยกันเลยนะครับ บางใช่มีอยู่คืนนึงแบบ จำได้ครับมันคุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า
เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยค่ะแต่พอหนูแบบอยู่กับเขานานๆอย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่า เป็นคนที่ชอบแบบให้คนอื่นรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ เนี่ยมันเป็น
เลวอ่ะผมมันเลวผมบอกแล้วว่าผมมันเลวผมอาจจะกดดันเขาเอง
ชอบแบบเราไม่ได้ไปเที่ยวเราไม่ได้ไปดื่มเราไม่ได้ไปอะไรเรามีแต่เกมมีแต่หนังสือนะ
ความสุขอย่างเดียวของเราแล้วทำไมเธอไม่เข้าใจ
ทำไมเธอไม่เข้าใจหนูก็โอ๊ยตอนแรกหนูรู้สึกแย่มากเฮ้ยฉันทำอะไรผิดขนาดนั้นเลยเหรอทำไม กลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเครียดซีเรียสแค่บอกว่าขอให้นอนก่อนจะนอนพรุ่งนี้ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายไปมาไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละเราต้องจับเขาให้ทันจริงๆแล้วนี่คือแค่ไม่อยากให้ตัวเองผิดก็เลยเหมือนแบบตีให้มันเป็นเรื่องใหญ่โต
ตีฟูตีฟู
แล้วหนูทำไงคะแล้วน้องเตยทำไง
หนูก็เถียงกลับเลยค่ะพี่ปั๊บอยากให้เตยรู้สึกผิดใช่ไหม เงียบ
ใช่
จบกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยหลังจากที่เราเหมือนแบบพอเราจับได้ทุกครั้ง
ใช่ใช่
แล้วสุดท้ายจบลงยังไง
ด้วย ปิดเกมสิครับ
โอ้โห เจริญแน่นอนค่ะพี่
แต่บางวันแบบผมเล่นเขาก็ไม่รู้ตัวนะ
หลับ
โอ้ไหน
ถ้า
แล้ว
มัน
วันที่หลับลึกแล้วอะไรเงี้ยแบบทำงานเหนื่อยๆผมก็เลยอ่ะมันก็นอนได้นี่เลย
อ๋อ
ไม่หงุดไงไม่ได้ตื่นมาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้สึก
ก็ไม่เป็นไรนี่อะไรเงี้ยก็โอเคนี่มันก็คือแล้วแต่วันวันไหนเพราะเราก็มองว่าวันไหนเราโชคดีนะเราก็ได้เพลิน
ค่ะ
ใช้เป็นคำว่าวันไหนโชคดี
ๆใช่เอ้าเฮ้ยเราคิดงั้นจริงเรามองวันนี้เตยโอเคแต่หลับลึกเราก็ได้เล่นเกม
วันที่โชคดีคือวันที่เมียหลับลึกนะ เข้าใจนะฮะ
เรา
เอายานอนหลับให้เมียกินสิจ้า
ก็เล่นต่อไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็แต่บางทีก็เข้าใจได้ครับก็วันไหนนอนพร้อมกันได้ก็นอนอะไรเงี้ย ก็หลักๆอ่ะเป็นเพราะว่าชอบอยู่ด้วยกันแหละ
อืม ค่ะ
นี่ถ้ากะจีวะ
แต่จริงๆก็เป็นผู้ชายที่โรแมนติกมากนะคะโรแมนติกตั้งแต่ตอนขอแต่งงาน
ไปขอแต่งงานให้มันมีแบบแสงสีเขียว
ให้มันมีแสงเหนือ
มันเป็นภาพในจินตนาการของเราไงครับที่นี่มันก็เป็นที่ในฝันของเรา
ค่ะ
คือการได้ขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานในที่ที่มันแบบ สถานที่มันดีๆมันก็น่าจะเป็นเหมือนเป็นนิมิตหมายที่ดีระหว่างเราสองคนนั่นใช่
ซึ่งถ้าเกิดไม่มีแสงเหนือก็คือจะไม่ขอ
ไม่ขอครับ
ฮะ
นี่พูดจริงๆเหรอ
พูดจริงครับ
ถ้าไปแล้วไม่เห็นกลับมาก็ไม่ขอ
พูดจริงๆครับ
เหมือนกับให้มันเป็นทรายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับจังหวะนี้
ให้มันขึ้นอยู่กับแสงเหนือสักนิดช่วยตัดสินใจ
ใช่นะ ก็เราชอบเราก็ชอบด้วยกันเนอะแล้วก็ตอนนั้นแต่ว่าทริปนั้นคืออาม่าเตยเสียพอดีด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ
มันก็เหมือนยิ่งทำให้เราต้องตัดสินใจ คิดเยอะขึ้นไปอีก
ค่ะ
จากทริป10 กว่าวันก็เหลือประมาณ
7
5-6
คือ
5
วัน
ช่วงระหว่างที่อยู่ที่นั่นหลังจากอา
วันกลับมา
ใช่ครับ
ม่าเสีย
เพิ่งเข้าโรงแรมเลยค่ะแล้วพี่ชายหนูก็โทรมาเตย อาม่าไปแล้วนะ
อืม
หนูเขาไม่ได้เสียปุ๊บปับเพราะก่อนที่เราจะเดินทางไปไอซ์แลนด์แล้วก็ไปหาอาม่าทั้งคู่รอแต่ก่อนนะเดี๋ยวเตยกลับมาหาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มีบอก แต่ก็ไม่ทัน
ได้
อืมทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ
<laughs> ก็เหมือนถึงที่นู่นที่นั่นกลับมา ใช่ค่ะ
แล้วในวันที่เราตั้งใจจะไปขอแต่งงานเพื่อรอแสงเหนือ
ผมดูแบบเป็นคนจิตใจเหี้ยโหดเหี้ยมอำมหิตมากเลยนะ
ไม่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 
คือไม่ยอมแพ้แบบสุดๆไปเลย
ไม่
แล้วพอวันนั้นพอมีแสงเหนือปั๊บเป็นไงคะ
โอ้คือแบบสมมติว่าบ้านที่เช่าแล้วเวลาออกมาหลังบ้านแล้วก็จะมาดูฟ้ากัน
ค่ะค่ะ
เราก็รู้แล้วอ๋อถ้าไอ้ลำไรลำไรอย่างเงี้ยใช่แล้วมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
พอมาปุ๊บเราก็บอกเพื่อนเฮ้ยกูจะไปเอาแหวนมาขอเธอแต่งงานแล้วนะอะไร
ค่ะค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยวิ่งหัวซุกหัวซุนไปเอาแหวนที่เราซุกไว้
ไม่
ค่ะ
ในกระเป๋าอะไรเงี้ยก็เอามาให้เขาแต่งงานกับเรานะ
อาจจะดูเหมือนโรแมนติกนะคะแต่ภาพตอนนั้นจริงๆคือ
มันลกๆหน่อยครับ
พี่ปั๊บนั่งคุกเข่าลงสองข้างค่ะเตยแล้วก็ยื่นกล่องแหวนให้หนู แต่หนู อะไรเหรอ อ๋อลืมเปิด เตยแต่งงานกันนะแต่คุกเข่าลงสองข้างหนูก็แบบแบบรออ่ะเอามือขวามา มือขวาพอหนูแต่งงานขอมือขวาหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ
ต้องมือซ้าย
แต่ผมเข้าใจอย่างนั้นจริงๆมาตลอดนะว่าคนเราแต่งงานเราก็จะสวมแหวนข้างซ้ายใช่ไหม
พี่ปั๊บ มือซ้าย
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่มันขอก็ใส่ข้างขวา
ผมก็เลยคิดว่าตอนขออ๋อก็ต้องข้างขวาดีแล้วถ้าใส่ข้างซ้ายเลยมันก็
ก็แต่ง
ไม่ได้ดิวะอะไรเงี้ย
เอาเหรอเอาขอมือขวาแล้วเตยไงเถียงไหมคะลูก
ผมก็
หนูก็เถียงหนูแบบไม่ใช่พี่ปั๊บต้องมือซ้ายต้องมือซ้าย
ของผมเองไปเรื่อยไม่
ค่ะ
แล้วเหรอมือซ้ายก็ได้อย่างเงี้ยแต่พอใส่แหวนใส่ไม่เข้าอีกหนาวนิ้วบวม
นิ้วบวม
<laughs> มันแบบมันเป็น moment ที่แบบ มันจะโรแมนติก ก็
แล้วก็ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบ
ไม่เชิงมันก็ตลกตลกไม่ได้อยากโรแมนติก
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่พอแบบเหมือนเสร็จแล้วเรามานั่งแบบ เป็นไงตื่นเต้นไหมคือมันก็แล้วมันก็จบไปจริงๆนะเนาะเพราะว่าเหมือนว่า เขาก็ยังมีโมเมนต์ที่เขาต้องรับผิดชอบอ่ะก็ยังพูดกับเขาอยู่เลยว่าก็อยากทำให้มันสำเร็จในแบบที่ตั้งใจไว้อะไรเงี้ย
ใช่ อืม
แล้วก็ แต่มันก็เท่านั้นจริงๆนะครับมันไม่ได้เป็นโมเมนต์ที่เรามานั่งนอนจับมือกันแล้วก็แบบว้าว คือแบบ ไม่มีอ่ะก็คือโอเคแล้วเราก็กลับบ้านแล้วหลังจากนั้นอีก2
ไม่มี
ปี
ค่ะ
ถึงจะแบบ ตัดสินใจให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
จัดงาน
เป็น
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ในระยะเวลา2 ปีนั้นก็มีเหตุการณ์อะไรต่อมีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะเรื่องตอนที่เป็นช่วงโควิดด้วย ต้องยอมรับว่ามันมีผลกระทบต่อหลายๆอาชีพและหนึ่งในนั้นคืออาชีพของการเป็นนักร้องศิลปินนี่แหละ เพราะงานจากที่เคยมี
ลง ครับ
ตอนนั้นโปเตโต้ตอนงานเยอะนี่เยอะขนาดไหนคะโดยตลอดเนาะ
30 วัน30คอนเสิร์ตไหมหรือเกิน
ถ้าตอนวัยรุ่นน่ะตอนวัยรุ่นตอนต้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เต็มประมาณนั้นเลยครับ
อืม
คอแห้งก็ต้องฉีดสเตียรอยด์
เนาะ
ลดบวมไปลุยต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนหลังๆเนี่ยเราก็เฉลี่ยงานแล้วครับ
ค่ะ
เดือนละประมาณ10 งาน15 งานอะไรเงี้ยครับ
อืม
15 งานคือเต็มที่แล้วครับแต่มันก็จะมีอย่างเงี้ยมาสม่ำเสมอ
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่า มันก็มีเสถียรภาพที่ดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ดูแลได้สบายมาก
อืม
มีเงินเก็บตุ๊ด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 เท่านี้เท่านี้เท่านี้ก่อนหน้านั้นก็วางแผนว่าแต่งงานนู่นนั่นนี่นะแล้วก็กำลังสร้างบ้านด้วยทำบ้านก่อนหน้านั้นเราก็
ค่ะ ค่ะ
ทำบ้านด้วยอะไรเงี้ย
อืม
นี่แหละครับมันก็ โควิดมาพอดี
ตอนนั้นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเราอย่างเห็นได้ชัดคือ
งานเท่ากับศูนย์ไหม
5 เดือนนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรใน5
มัน
เดือนเลยเหรอคะ
ศูนย์เลย
ครับช่วงนั้นมันอาจจะมีหลายเรื่องเรื่องครอบครัวด้วย ที่มีปัญหา เรื่อง บ้านเราด้วยที่ต้องจัดการ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องแต่งงานด้วย จนถึงขนาดผม <coughs> ผมต้อง แบร์ทุกอย่างให้เขาเห็นว่า เฮ้ยชีวิตเรามันเป็นแบบนี้แล้ววะเธอยังแบบอยากแต่งงานกับเราอยู่เปล่า
โทษนะแบร์ทุกอย่างนี่คือหมายถึงเรื่องของ
ทรัพย์สินครับ
อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่
ให้เขารู้ว่าณวันนี้เรามีอะไรอยู่บ้าง
ในชีวิตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้นะ
เพื่อที่จะเดินต่อไปด้วยกัน
ผมบอกตามตรงว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของผมนะ ซึ่งผมแบบตั้งมั่นว่าผมจะดูแลเขาอ่ะผมจะไม่ให้เขามายุ่งอะไรกับ
อืม ค่ะ
ชีวิตผมเลย
จากการที่เราทำงานก็เรียกว่าเราก็ถือว่าเป็นวงดนตรีร็อกอันดับหนึ่งของประเทศเหมือนกันเนี่ย
อืม
<coughs> ครับผม
เป็น 10 ปีที่ผ่านมาค่ะกับการที่เราไม่มีงานแค่6
ค่ะ
เดือนมันกระทบกระเทือน ในสิ่งเหล่านี้มากขนาด เรารู้สึกแย่เลย
เรามีลูกน้องที่ต้องดูแล เรามี บ้านที่เราเริ่มใหม่ แล้วผม
ค่ะ
สด
เป็นพวกไม่ใช้เครดิต
ไม่มีผมไม่ผ่อนอะไรถามว่ามันกระเทือนไหมเราก็ มันก็รู้สึกชาๆเพราะว่ามีเรื่องครอบครัวด้วยอะไรเงี้ย
เราก็ต้องดูแลครอบครัวเราด้วยซึ่งตอนนั้นครอบครัวมีปัญหาบางอย่างด้วย
ครับ ก็ช่วยต้องช่วยด้วยใช่ครับต้องช่วยด้วย
ค่ะ
มันก็เลยเหมือนแบบมีหลายซับหลายซ้อนขึ้นมาแล้วก็อยากเล่าให้เขาฟัง
ค่ะ
ว่าแบบมันมีแบบนี้แล้วเราก็ คงจะแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้เจ๋งแล้วไม่ได้เท่เหมือนที่เราคุยกันไว้แล้วคือผมคิดจริงๆนะวันที่ผมคุยกับเขาว่าผมบอกว่า ไม่แต่งงานกับผมผมก็ไม่โกรธ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังด้วยเพราะผมรู้สึกว่า ผมก็ไม่อยากให้คนคนหนึ่งมันต้องมา
ทำไมป๊อปถึงคิดว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้คิดว่าเตยจะไม่แต่งงานด้วยอะค่ะ
ลำบากอะไร ผมคิดว่า ทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง การที่เขาจะเลือกทางเดินกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็ไม่อยากให้เป็นภาระหรือทำให้เขารู้สึกลำบากใจเพราะฉะนั้นการที่เราจะสบายใจกันจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน แล้วเราก็ตั้งมั่นในส่วนของเราแล้วถ้าเขาจะปฏิเสธมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ได้มีแบบว่าเธอจะต้องคาดหวังว่า เธอจะต้องมาอยู่ข้างๆฉันในวันที่ฉัน แย่สิ จะต้องมาอยู่ในวันที่เราเจ็บปวดเจ็บก็เจ็บด้วยกันไม่นะครับก็
ช่วงนั้นพี่ปั๊บเป็นไงบ้างครับ
โอ้
เราได้
<laughs> หนักค่ะเหมือน คือแต่เขาเป็นคนที่ เหมือนค่อนข้างที่จะแบกอะไรหลายๆอย่างไว้กับตัวเองเนี่ยเหมือนบางทีเรื่องที่เล่าให้เราฟังมันแค่เป็นแค่เศษเสี้ยวของความรู้สึกของเขาแต่จริงๆแล้วเรื่องที่เขาแบกมันเยอะกว่านั้น
อืม อืม
แต่มันเหมือนกับว่า จิตใจคนเรานะคะมันพอมันแบกมากๆแล้วบางทีมันก็แสดงออกโดยการแบบ ไม่ไหวแล้วร้องไห้หรือไม่บางทีก็ถึงจุดหนึ่งก็แบบเต้
อืมค่ะ
เราหัวเราะหรือเปล่าเราหัวเราะหรือเปล่า
ยแบบ ร้องไห้ แบบร้องไห้เขาก็จะตื่นทุกตีสี่
ไม่รู้หรือเปล่า
ตื่นมาแล้วก็นั่งสมาธิมันไม่ปกติแล้ว ใจเขาต้องเหมือนแบบ ต้องเจ็บปวดมากๆนะวันนั้น
อืม
ค่ะ
ถ้าเล่าภาพแบบว่ามันเหมือนคือกลางคืนแล้วก็เราไม่เท่แล้วอะเตยคือ
ร้องไห้
มันเป็นอย่างนั้นอะแบบเราไม่เท่เลยว่ะอะไรเงี้ยทำไมแบบ ขอโทษนะที่แบบต้องทำให้มาเจอเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ก็มีมุมแบบน้อยใจไหมคะอ้าวเธอไม่แต่งงานกับฉันก็ได้นะเนี่ยมันดูถูกหัวใจกันหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีมุมนั้นไหม
สำหรับเตยตอนนั้นเตยไม่ได้ มีความคิดอย่างนี้เลยค่ะแต่มีแค่ความคิดแค่ว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไร เรายังมีมือมีเท้าเราก็ทำอย่างอื่นได้เราแบบเรา
อืม
ใช่ใช่
ยังลุยกันต่อได้หนูไม่เคยต้องการให้เขาจะต้องมานั่งดูแลหนูหรือว่าเอาหนูไปเป็นแบบ ภาระในชีวิตของเขาคือหนูไม่ได้ต้องการเรายังทำงานได้ วันนี้เตยดูแลพี่ปั๊บได้ไม่เป็นไร
อืม
วันไหนที่พี่ปั๊บกลับมาดูแลตัวเองได้พี่ปั๊บดูแลตัวเองเลย <laughs> เดี๋ยวก็จะเป็นฟีลอย่างนี้มากกว่า
ว่า คือมันไม่ใช่เป็นความประชดประชันแล้วก็ไม่ได้เป็นการดูถูกดูแคลน
เราอาจจะรู้จักกันดีมากพอก็ได้ที่จะตีความหมายออกว่าความหมายจริงๆมันเป็นอะไร
มันไม่ได้ ใช่มันไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกว่าไอ้การที่ผมพูดอย่างนั้นมันคือการเหมือนไปดูถูกดูแคลนเขาเลยเพราะผมรู้สึกจริงๆว่าเฮ้ยไม่เป็นไรจริงๆว่ะ
แต่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเราอยู่กับเขาจริงๆอะค่ะพี่ฉอดว่าเราเห็นทุกมิติของเขาหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างมันไม่ได้น้อยใจเลยแล้วเราก็เข้าใจเขามากว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้เพราะว่าเขาตั้งแต่วันแรกที่คบกับหนูเขาบอกว่าเราเต็มที่กับเตยเสมอนะ วันนี้เป็นยังไงแต่งงานไปเราก็จะเป็นอย่างนั้น
เหมือนเราเต็มที่เนี่ยคือบางครั้งอ่ะการที่คนเราแต่งงานกันแล้วเราคิดว่ามันจะต้องแบบเป็นอย่างนี้
เต็มที่ตอนแต่งงานนะ
เดี๋ยวหลังจากแต่งงานอ๋อเรามีข้อตกลงกันว่าถ้าเรายังไม่แต่งงานกันเราจะไม่ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่แต่งงานกันเราทำได้ผมไม่มีเรื่องพวกนี้ก็คือเพราะฉะนั้นบอกว่าการแต่งงานก็คือมันก็คือสถานีหนึ่งที่เราต้องไปต่อแต่ว่าไม่ได้หมายว่าแบบ มันจะเพิ่มพลังอะไรให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเอาจริงแต่งแล้วมันก็เปลี่ยนนะ
ใช่ค่ะในที่สุดนะมันมีความเปลี่ยน
มันเปลี่ยนครับ
มันเปลี่ยนจากความรู้สึกข้างในเองโดยไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะต้องเปลี่ยนด้วย
โอ้ มันเปลี่ยนเองจริงผมก็ถ้าไม่มีใครมาสัมผัสผมว่า
ใช่ใช่
ก็จะไม่เข้าใจว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร
ถ้าพูดมาถึงตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนยังไง
มันข้างในอะครับมันสงบอะแล้วมันก็มั่นคง
อืม
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วก็ ผมรู้สึกว่าผม รักเขามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ มันเป็นชีวิตของเราแล้วนะ
ผมอธิบายไม่ถูก
<laughs> มันอาจจะไม่ใช่ชีวิตของผมคนเดียวแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ไม่รู้
แต่มันอีกมุมหนึ่งนะเข้าใจที่
เอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่เท่
อย่า
ยัง
เดี๋ยวไม่เท่
ไม่มีอะไรก็มันเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็อ๋อมันคงเป็นความปิติบ้างครับ
อืม
ที่มันเหมือนแบบมีอะไรไปไขกลึกแล้วก็อ๋อ
ค่ะ
เออดีว่ะ
แล้วสุดท้ายจริงๆแล้วไอ้ปัญหาที่ตอนนั้นที่มันเป็นปัญหาแล้วเราแก้ยังไงอะ วางแผนมีลูกไหมคะ
แล้วก็
ไม่ได้วางครับ
ไม่ได้วาง หาเหตุผลร้อยแปดพันเก้าที่จะมา ทำไมต้องมีลูก
ไม่มี ใช่
แปลว่าเตยอยากมี
หนู เมื่อก่อนค่ะเมื่อก่อนเคยอยากมี
ที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก